ล่าสุดผมมีผู้หญิงคุณแม่นะฮะท่านหนึ่งวัยหกสิบกว่า ก็ลูกสาวเป็นเภสัชกร พามา check up ทุกปีนะฮะ ปีที่แล้วเพิ่ง check up ไปเองก็ยังปกติ ก่อนหน้านี้ก็ยังปกติ แต่ปีนี้มาเจออ้าวเจอก้อนใหญ่นะฮะทั้งที่คุณแม่ไม่มีอาการเลยนะครับ ลักษณะก้อนเนี่ยจากเอ็กซเรย์ดูใหญ่มากเกินสามเซน ความที่จะเป็น เนื้อร้ายหรือเนื้องอกก็สูง ก็เลยตัดสินใจไป ซี ที สแกน สุดท้ายผู้ป่วยรายนี้ ได้เข้ารับการส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อนะฮะ ผลกลับมาเป็น เนื้อร้ายเป็นมะเร็งนะครับ คำถามมีอยู่ว่า สรุป แล้วที่ผ่านมาเนี่ยแม่เอ็กซเรย์ปอดทุกปีไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ ที่หนูทำไปเนี่ยมันเสียเปล่าเสียเวลาเสียเงินหรือเปล่า นะฮะสอง แล้วทำไมมะเร็งมาเร็วจัง สามคุณแม่ไม่ได้เป็น ถุงลมโป่งพองไม่ได้สูบบุหรี่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงทำไมถึงเป็นมะเร็งได้นะฮะสี่ แล้วสุดท้ายเนี่ย พวกเราทุกคนควรจะคัดกรองมะเร็งแบบไหนดี เพื่อให้เราเจอได้ก่อนที่มะเร็งมันจะลุกลาม นะก็เป็นสิ่งที่เราสงสัยกันอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมเอ็กซเรย์แล้วสุดท้ายยังเป็นได้ อ่ะ วันนี้ผมเลยตั้งใจสรุปให้ฟังนะครับ เพื่อไม่เป็นเสียเวลานะครับ ก็วันนี้วันศุกร์ด้วยใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก็คำถามแรกคือสรุปเอ็กซเรย์เนี่ย มีประโยชน์จริงหรือเปล่าหมอ ไอ้ที่เราทำเอ็กซเรย์กันทุกปีเนี่ย เอ็กซเรย์ปอดเนี่ย เพื่อดูนู่นดูนี่ สรุป อ้าว มันมีประโยชน์จริงเหรอ อ่ะ คำตอบนะครับ อันที่หนึ่ง เอ็กซเรย์เนี่ยถ้าเอาไว้ในแง่คัดกรองมะเร็งปอดเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะ มีวิจัยมีการศึกษา เยอะพอสมควรแล้วฮะ ที่บอกให้เห็นว่าเอ็กซเรย์ไม่เพียงพอนะครับ อ้าว แล้วทำไมเขาให้เอ็กซเรย์ปอดอยู่ในแพ็กเกจ check up ก็อยากให้รู้ว่าเอ็กซเรย์ปอดก็ยังมีความสำคัญ จริงๆเราไม่ใช่ดูแค่มะเร็งปอด เราดูจุด เราดูก้อน เราดูได้หลายอย่างนะครับ สรุปให้ทำไงดี ถ้าไม่ใช่เอ็กซเรย์ปอด นะฮะ กลับมานะครับ สำหรับหลายๆคนที่กำลังงง อันนี้เรากำลังถามว่า เรามีอะไร เครื่องมืออะไรที่เอาไว้ ดูหรือดักจับมะเร็งตั้งแต่ระยะเนิ่นๆ คำตอบไม่ใช่เอ็กซเรย์นะฮะ คำตอบอยู่ที่ปัจจัยเสี่ยง ถ้าคุณมีปัจจัยเสี่ยง เดี๋ยวค่อยพูดนะครับ คุณจะต้องทำ ซี ที สแกน นะฮะ อันนั้นมีความสำคัญแล้วมีประโยชน์จริง อ่ะมาดูต่อ ดังนั้นคำว่า ซี ที scan คืออะไร หลายคนคงรู้จัก หลายคนคงไม่รู้จัก ซี ที scan ก็เป็นการถ่ายเอ็กซเรย์นะฮะ เปรียบเสมือนมีคนมายืนถ่ายล้อมรอบตัวเรานะฮะ ถ่ายหลายๆมิตินะครับ ถ่ายละเอียดมากเลยฮะ ถ่าย หกสิบสี่ แผ่น ตัดปอดเราเป็น เป็นชั้นๆ เหมือนแผ่นขนมปังเลยนะครับ แล้วคลี่ดูทีละชั้นเลยว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะฮะ เวลาเราทำ ซี ที สแกน คือเราต้องเข้าอุโมงค์นะฮะ สิ่งที่เขาแนะนำกันหรือเป็นมาตรฐานก็คือทำ ซี ที สแกน แบบ low dose คือใช้รังสีปริมาณน้อยนะฮะ แล้วก็ตัดให้บาง ส่วนใหญ่ก็ประมาณ หนึ่ง มิลที่เขาแนะนำกัน ถ้าที่ไหนทำไม่ได้ก็ตัดได้ถึง สอง มิลนะฮะ กลับมานะครับ สรุปว่า เอ็กซเรย์ ไม่มีประโยชน์นะครับ สำหรับในแง่การติดตามหรือการคัดกรองมะเร็งปอด อ่ะ คำถามต่อไป แล้วใครล่ะที่เหมาะที่จะทำ ซี ที สแกน แบบนั้น หรือเราเรียกว่า low dose ซี ที หรือ ซี ที ใช้รังสีน้อย ใครล่ะ เพราะหนึ่งมันแพงนะหมอ มันไม่ใช่ถูกๆเลย แล้วก็สองเครื่องนี้ก็ไม่ได้มีตามชุมชนนะฮะ ตามต่างจังหวัดอะไร ถูกต้องครับ ปัจจุบันข้อมูลที่มีเนี่ยนะ เราไม่ได้แนะนำให้ทำในประชากรทุกคนนะครับ เราแนะนำในประชากรกลุ่มเสี่ยงเท่านั้น กลุ่มเสี่ยงนั้นคือใคร คือหนึ่งผู้ป่วยที่สูบบุหรี่ ปัจจุบันยังสูบอยู่ คำนวณแล้ว สามสิบ แพ็คเยีย เฉลี่ยนะฮะ เฉลี่ยก็คือสูบวันละซอง ติดต่อกันอย่างน้อย สามสิบ ปี หรือ สอง ซอง ติดต่อกัน สิบห้า ปี และยังสูบอยู่นะครับ สอง คนคนนั้นมีอายุมากกว่า ห้าสิบ แล้วแต่ประเทศนะครับ บางคน บางประเทศตัดที่ ห้าสิบห้า บางประเทศตัดที่ ห้าสิบ แต่ส่วนตัวคิดว่า ห้าสิบ ก็เอาแล้วนะครับ อยู่ในอายุระหว่าง ห้าสิบ ถึง แปดสิบ ก็เหมือนกันฮะ แล้วแต่บางประเทศ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบห้า ห้าสิบห้า ถึง เจ็ดสิบห้า แล้วแต่อะสรุปสำหรับเราจำเลย ห้าสิบ ถึง แปดสิบ ถ้าเรามีอายุ ห้าสิบ ถึง แปดสิบ และเราที่ผ่านมาเราสูบบุหรี่จัดนะฮะ วันละซอง หรือวันละสองซองนะฮะ หรือมากกว่านั้นให้หมอคุณคำนวณ เราเรียกว่าแพ็คเยีย หรือสาม คุณหยุดบุหรี่ก็จริงแต่หยุดไม่เกิน สิบห้า ปีนะฮะ อันนี้คร่าวๆนะครับ ถ้าคุณมีเกณฑ์ สาม เกณฑ์นี้เนี่ย คุณควรที่จะเข้า เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ใช้รังสีน้อยเพื่อคัดกรองมะเร็ง คัดกรองนะครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งหรือเคยเป็นมะเร็งอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่นะ หรือมีอาการไอเป็นเลือดไอนั้นคนละประเด็น อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีอาการ แล้วมีประวัติเสี่ยงแล้วต้องการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ กลับมาที่คุณแม่ท่านนี้ คุณแม่ท่านนี้ก็ไม่ได้สูบบุหรี่ อายุเข้าได้จริง แต่ไม่มีประวัติสูบบุหรี่ ถามว่าแล้วเราจะให้คุณแม่คนนี้ไปทำ ซี ที สแกน รังสีน้อยไหม ไม่นะครับ คุณแม่ท่านนี้เป็นมะเร็ง อยู่ที่ปอด เกิดได้ยังไง อันนี้เป็นอีกหัวข้อหนึ่งผมขอเก็บไว้ก่อน มะเร็งชนิดที่เจอในผู้หญิงโดยเฉพาะฝั่งเอเชียเราเจอเยอะที่ไม่สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่ อันนี้เป็นหัวข้อใหญ่เลย ผมตั้งใจคิดว่าจะทำให้เราอาทิตย์หน้าเลยครับ เราจะได้รู้ เจอเยอะนะครับ ในฝั่งประเทศเราเนี่ย ประเทศเอเชียเนี่ย ผู้หญิงเป็นมะเร็งปอด ไม่สัมพันธ์กับสูบบุหรี่ อันนี้เราเจออยู่เรื่อยๆเลยนะครับ นี่เป็นหัวข้อใหญ่ ก็เป็นที่มาว่าในอนาคตผมเชื่อว่าการคัดกรอง ซี ที สแกน ก็อาจจะเอามาใช้ในผู้หญิงมากขึ้นนะฮะ เป็นที่น่าเสียดายนะฮะว่า อัตรา การอยู่รอดในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยน้อยมากนะฮะ พอเราตรวจเจอแล้วเนี่ย โอกาสอยู่รอด ห้า ปีเพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็เพราะอะไรฮะ เพราะว่าคนไข้ที่มาตรวจมะเร็งหรือคัดกรองมะเร็งเนี่ยพอเจอมักจะเป็นระยะสุดท้ายแล้ว ในทางตรงกันข้ามถ้ามาตรวจเร็ว โอกาสตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆ โอกาสรอดใน ห้า ปีสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่คือข้อคิดที่สอง ถ้ามีการคัดกรองผู้ป่วยดีๆ ผู้ป่วยที่มีปัจจัยเสี่ยง แล้วจับเข้ามาคัดกรองมะเร็งปอดตั้งแต่เนิ่นๆ เราสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สาม แต่แน่นอนครับ การทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบนี้เราไม่แนะนำในประชากรทั่วไปนะฮะ ดังนั้นหากเรากำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ หรือเราจะไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดี เพื่อคัดกรองมะเร็งว่ามีหรือเปล่า ไม่ควรนะครับ เพราะว่าเราต้องชั่ง ประโยชน์และโทษด้วยนะฮะ การเข้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็มีการใช้รังสีที่ปริมาณมากกว่าเอ็กซเรย์ทั่วไปนะครับ ดังนั้นณปัจจุบันยังไม่แนะนำสำหรับประชากรทั่วไป เป้าหมายในการคัดกรองมะเร็งเนี่ยมีไว้ทำอะไร เป้าหมายหนึ่งคือตรวจเจอให้ไว สอง ตรวจเจอตั้งแต่ระยะเนิ่นๆ สาม คนไข้จะได้เริ่มรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ สี่ จะได้ ลดอัตราการเสียชีวิตนะฮะ เพิ่มอัตราการมีชีวิตได้มากขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเป้าหมายการคัดกรองจะต้องไม่เพิ่มความกังวลความทุกข์ทรมานให้ผู้ป่วย รู้หรือไม่ว่าหลายคนที่ไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เจอจุด เจอสิ่งแปลกปลอมในปอดเนี่ย ก็ทำให้เขาเครียด แล้วหลายรายก็สุดท้ายทำมาแล้วตรวจตัดชิ้นเนื้อแล้วเป็นเนื้อปกติหรือเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่มะเร็งก็มีเยอะนะครับ ดังนั้นการคัดกรองเนี่ยจะต้องคัดเลือกผู้ป่วยดีๆ ไม่งั้นจะเพิ่มความทุกข์ทรมาน การเสียเงินนะ การเสียเวลานะ สุขภาพจิตที่แย่ลงในผู้ป่วยทั่วไปได้นะฮะ งั้นมันต้องชั่ง ปัจจุบันเท่าที่ผมรู้นะฮะ ทั่วโลกเลยนะครับ การคัดกรองมะเร็งปอดโดยใช้ ซี ที เนี่ย ประเทศเดียวนะฮะที่เป็นนโยบายหลักชาติเลยก็คือของอเมริกา ยุโรปเองก็ยังไม่ได้ adopt หรือแคนาดาอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ adopt หลักการนี้ทั่วประเทศนะครับ งั้นเห็นไหมครับ ก็ยังเป็น เป็นช่องที่เขากำลังศึกษาหาความพอดีอยู่นะครับ อย่าลืมการ ซี ที สแกนอย่างนี้มันใช้รังสีนะฮะ มันต้องแลกกับ การที่ผู้ป่วยต้องเข้าไปสัมผัสกับรังสีพวกนี้ และอย่างที่บอกเวลาเราสแกนทีเนี่ยเราไม่ได้ทำครั้งเดียวจบใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อว่าควรทำทีแค่ไหน ในทางตรงกันข้ามคุณรู้หรือไม่ว่า ถึงแม้เราเชียร์ให้ผู้ป่วยที่มีปัจจัยเสี่ยงมาทำ ซี ที สแกน low dose หรือว่ารังสีต่ำแล้ว ทั่วโลกนะฮะจากข้อมูลที่มีนะ คนไข้ส่วนใหญ่ที่มีปัจจัยเสี่ยงทำ ซี ที ได้ไม่ถึงไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะข้อมูลที่ผมมีน้อยมากเลยครับ ต่างจากมะเร็งชนิดอื่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูกอะไรเงี้ย คัดกรองมะเร็งปอดเนี่ยคนมาใช้บริการน้อยมาก ทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่า ตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆ สามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้นะฮะ แต่คนมาใช้น้อยมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าประชากรที่สูบบุหรี่จัดๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มักจะมีฐานะเศรษฐกิจ ผมไม่รู้ภาษาไทยนะ โลฐานะ ทางการเงินเนี่ยที่ไม่ค่อยสูงมากนะฮะ ดังนั้นเขาอาจจะ afford หรือว่ามีมีเงินหรือมีกำลังซื้อไม่พอ สองคือ การศึกษาอาจจะน้อยกว่า ดังนั้นการเข้าถึงการตระหนักรู้ถึงความจำเป็นจะน้อยกว่า อ่ะมาดู สาม อันนี้สำคัญมาก หลายคนเนี่ยกิ้ว กิ้วหมายความว่ามีความรู้สึกผิด แต่ผมมีคนไข้เยอะเลยนะครับที่สูบบุหรี่จัดมาก หมอครับขอไม่ทำ เพราะว่าไม่กล้า ไม่อยากรู้ด้วยว่าตัวเอง เพราะลึกๆรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะสูบมาตลอดชีวิต มีโอกาสเป็นมะเร็งแม่มะเร็งแน่ แต่ว่าจิตใจไม่พร้อมที่จะรับรู้ ก็เลยจะไม่ทำ ปฏิเสธกันว่าไม่ทำ ไม่เอาหมอไม่เอา ไม่อยากรู้ รู้อยู่แล้วว่าปัจจัยเสี่ยง พฤติกรรมอย่างเงี้ยมันเสี่ยงแต่ไม่อยากรู้ ใจจิตใจไม่พร้อม นะครับ แล้วก็ยังไงก็ไม่อยากเลิกนะฮะ งั้นอันนี้จะเป็นปัจจัยหลักมากเลยทำให้คนไข้ส่วนใหญ่ที่สูบบุหรี่ไม่ยอมเข้าคัดกรอง แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือกลัวรังสี อย่างที่ผมบอกเนื่องจากคนไข้ต้องเข้าอุโมงค์ ต้องต้องโดนรังสีที่มากกว่าเอ็กซเรย์ทั่วไป อีกส่วนหนึ่งก็จะไม่กล้านะฮะนั้นก็เลยทำให้การคัดกรองมะเร็งปอดเนี่ยเข้าถึงและใช้บริการน้อยมาก ผมยังย้ำนะครับ ใครที่มีปัจจัยเสี่ยงนะฮะ ทำเถอะครับ มีประโยชน์จริงๆ อ่ะ ตอนนี้กลับมาดูควรจะทำยังไง ทำทุกหกเดือนหรือทำปีหนึ่งหรือทำยังไง มีรายละเอียดปลีกย่อย ส่วนใหญ่นะเขาจะปีละครั้ง นะ ปีละครั้ง จนกว่าเราเลิกบุหรี่อย่างน้อยติดต่อกัน สิบห้า ปีแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องทำหรือจนกว่าเราอายุ แปดสิบ ก็ไม่ต้องทำละหรือจนกว่าเราหมดสภาพหรือไม่ไหวเช่นติดเตียงมีโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นที่คิดว่าตรวจเจอมะเร็งปอดแล้วก็คงไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องทำดังนั้นมีสามหัวข้อหลังจากทำเสร็จสิ่งที่คำตอบคุณอาจจะได้คือหนึ่งปอดคุณปกติเลยนะครับไม่มีก้อนอาจจะเจอถุงลมโป่งพองนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไม่มีก้อนไม่มีจุดอันนั้นคือจบ จบปีนั้น แล้วแต่ความเสี่ยงถ้าคุณยังไม่เลิกบุหรี่หมอเขาก็จะนัดมาปีละครั้งปีละครั้ง แต่ถ้าเอ็กซเรย์แล้ว เจอก้อนอันนั้นคุณหมอต้องให้คุณไปตัดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจมะเร็งปอดนะครับ อันที่สามคือเจอเป็นจุด จุดในที่นี้หมายถึงว่า ไซส์เนี่ยประมาณแปดมิลจนถึงสามเซนนะฮะอยู่ในช่องกลางซึ่งเขาก็จะมีแนวทางว่าจุดอันนี้มีความน่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนเราก็จะมีรายละเอียดเช่นจุดไม่ถึงแปดมิลแปดมิลถึงสิบสองมิลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลักษณะจุดเป็นยังไง จะมีขบวนการชัดเจนนะฮะจุดนี้ตัดได้ตัดตัดไม่ได้ส่งไปทำเพทสแกนอะไรมันก็จะมีรายละเอียดดังนั้นคำตอบที่คุณจะได้คือหนึ่งปกติสองมีจุดสามมีก้อนนะฮะสุดท้ายนี้กลับมาที่คุณแม่ท่านนี้ ก็คุณแม่ท่านนี้ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นแม่ของเภสัชนะฮะที่หนึ่งก็มาให้ผมดูว่ามีก้อนเขาก็ตกใจ ทำ ซี ที เป็นก้อนนะฮะเกินโอ้สี่เซนเลยก็เลยบอกลูกเขาว่าโอกาสที่จะเป็นเนื้อร้ายสูง นะฮะซึ่งเราเจอเยอะในผู้หญิงเอเชียเซาท์เอเชียเราที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับมีอยู่เรื่อยๆเลยครับ ทำการส่องกล้องสี่สิบแปดชั่วโมงผลได้ผมก็โทรตามลูกสาวมาเล่า แจ้งผลให้ฟัง ทีนี้สเต็ปต่อไปนะฮะลองไปดูในคลิปอื่นๆที่ผมพูดเรื่องวิธีการส่องกล้องคุ้มไหมที่จะเดินหน้าต่อนะฮะดูในสารบัญข้างบนก็ได้นี่วิธีต่อไปคือเราต้องมาดูว่ามะเร็งชนิดนี้เนี่ย มาจากไหนเป็นของปอดหรือมาจากที่อื่นซึ่งแน่นอนครับเราจะเอาชิ้นเนื้อที่เราตัดได้เนี่ยไปย้อมเพิ่ม นะฮะนอกเหนือจากการย้อมหาต้นเหตุของมันแล้วหรือต้นทางแล้วเราก็จะไปย้อมว่ามีจีนแบบไหนเหมาะสำหรับยายังไงอันนี้ก็เป็นอีกรายละเอียด แต่ย้ำนะครับ มะเร็งปอดในผู้ป่วยผู้หญิงคนเอเชียเราที่ไม่สัมพันธ์กับสูบบุหรี่เป็นหัวข้อใหม่หัวข้อใหญ่ ผมจะทำให้ฟังอาทิตย์หน้านะครับ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับยังไงวันนี้บทสรุปวันนี้จะฝากว่า เอ็กซเรย์ไม่ได้ช่วยในการคัดกรองมะเร็งแต่ว่าทำไว้ก็ดี นะผมส่วนตัวยังคิดว่าทำไว้ก็ดี สอง คนไข้ที่มีประวัติเสี่ยงสูบบุหรี่ เอ็กซเรย์ไม่เพียงพอคุณต้องทำ เอ่อเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์โดยใช้รังสีน้อยอันนี้คุณต้องทำ สาม ถึงเวลาถ้าหยุดบุหรี่ได้หยุดเถอะนะครับบุหรี่ผมว่าหาปรึกษาแพทย์หาแนวทางการเลิกบุหรี่ดีกว่าครับ แล้วก็ แต่ละประเทศนโยบายไม่เหมือนกันนะครับ บางประเทศตัดที่ ห้าสิบ บางประเทศเอาที่ ห้าสิบห้า จบที่ เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ แล้วแต่มีรายละเอียดปลีกย่อย อ่ะ หวังว่าคงได้ประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ